ลุยไปข้างหน้าไม่ใช่ขาจะเป็นใจ สวัสดีค่ะ มาเจอคุณจูนอีกแล้วค่ะคุณจูนฟอร์ดปทุมคุณจูนผู้การสายเปย์คุณจูนฟอร์ดออโต้แกลลี่ประทุมธานีเรียกอะไรก็ได้ แต่ซื้อรถซื้อกับครูจูนเถอะเพราะเราแถมเยอะแถมจุกๆแถมไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่าแน่นอน100%พร้อมดูแลหลังการขายตลอดอายุการใช้งานของรถที่ท่านรักกันเลยวันนี้พามาชม STROMTRAK ขับเคลื่อน2ล้อ ก็มีเกียร์ e-shifter นะคะ ราคาจำหน่ายที่ 1,264,000 บาทนะคะ สีดำคันนี้ดูๆไปชมกันเลย สไตล์ที่แต่งนะคะ ตัวนี้ไม่ได้แต่งอะไรเยอะ เราแต่งแค่ล้อแม็กขอบ 20 นะคะ ทั่วไปของรถก็สวยอยู่แล้วนะคะ มีไฟ off ramp เพิ่มเติมมา มีคลิปด้านหน้านะคะ สีแดง ที่เห็นโดดเด่นกันเลยก็คือตัวล้อที่เราติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ ยาง BF Goodrich นะคะ ตัวนี้ขอบ 20 2 7555 R 20 แล้วก็ แม็กสไตล์อเมริกันนะคะ ช่วงล่างก็เป็น monotube อยู่แล้วนะคะ ตัวรถคือ bi-turbo ค่ะนะคะ 210 แรงม้านั่นเอง ที่เป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นก็คือราวหลังคาสามารถปรับเปลี่ยน ตามการใช้งานได้ roll bar สามารถปรับเปลี่ยนขยับตามการใช้งานได้ แล้วเพิ่มพิเศษจริงๆนะคะ ลูกค้าอยากเอาลายสติกเกอร์ออก เราก็จัดการให้ พร้อมกับตัวนี้ เปลี่ยนนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติม ตัวนี้ราคาประมาณ 38,000นะคะ เป็น roller shutter แบบไฟฟ้านะคะ ไปชมภายในกันเล็กน้อยนะคะ ว่าเรามีอะไร ที่น่าสนใจบ้าง ที่เห็นโดดเด่นก็คือ พวงมาลัยไฟฟ้าแบบผ่อนแรงนะคะ แล้วก็ ตัวเกียร์ e-shifter นั่นเองนะคะ สามารถเขาเรียกว่าเกียร์มีชีวิตนะเนาะเวลาเราลืมหรือก้มหล่นอะไรก็แล้วแต่ ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะคะ ก็พวงมาลัยปรับไฟฟ้า เบาะหนังปรับไฟฟ้า มีแท่นชาร์จไร้สาย ครบครันกันเลยไม่ว่าจะความปลอดภัยหรือความสะดวกสบายคันนี้เรียกว่าจบๆนะคะ ก็ถ้าลำดับความ ตัวรุ่นรถก็คือจะเป็น Wildtrak นะคะ แล้วก็ STROMTRAK แล้วก็ Raptor ถ้าใครยังไม่ สนใจ Raptor ก็ตัวเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ